ปั๊มน้ำอัตโนมัติตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเสียบปลั๊กแล้วไม่ทำงานนะครับ ปั๊มน้ำรุ่นพวกนี้นะครับ เป็นปั๊มแรงดันเนี่ย ส่วนมากที่ผมเจอก็คือไม่ได้ใช้นาน ใบพัดมันก็ตายได้นะครับ หรือว่าเราใช้น้ำที่มีเศษฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ตะกอนอย่างเงี้ยครับ มีเศษทรายอย่างเงี้ยครับ เมื่อเวลาเราหยุดใช้อะแล้วเวลาเรามาเสียบปลั๊กอีกทีหนึ่งอะครับ หรือว่าเราเริ่มใช้งานอีกทีหนึ่งอะส่วนมากใบพัดจะตายนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ เป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นี่ถ้าเกิดเป็นบางรุ่นนะฮะเขาจะทำเป็นไขควงแบนเลย เอาไว้ให้เราหมุนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันนะครับ ถอดฝาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มีรอยใบพัดสีนะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็ ตายตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมขึ้นขี้เกลือเห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเรา ขยับใบได้แล้วเห็นไหมฮะ นี่เดี๋ยวเรามาทำให้มันลื่นนะฮะ ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ตัดน้ำแล้วครับ เรียบร้อยครับใช้ได้แล้วครับ ปิดจ็อบครับ